เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยผมวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง NeFlipz กับเกม Roblox Drive World กันอีกเช่นเคยนะครับผมงอวันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวรถที่เป็นตำนานเลยนะครับผมนี่ก็คือ BMW M3 GTR นะครับผมก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยผมทุกช่องทางเลยนะฮะตอนนี้เหมือนมีคนซุ่มโจมตีเราอยู่นะครับผมก็คือคนนี้นะเขาแอบดูเราอยู่แบบห่างๆอ่ะแล้วก็หายไปแล้ว นะครับผมโอเคครับผมคันนี้เป็น M3 นะครับก็คือแบรนด์ BMW ที่ทุกคนรู้จักกันนั่นแหละนะครับผมก็ลายนี้มันมาจากไอ้นี่นะครับผมเกมNeed for Speed Wanted นะครับผมMost Wanted อะไรอย่างนี้ประมาณปี 2005 นะผมประมาณนี้ก็คือเรียกได้ว่านานแล้วก็รถคันนี้เนี่ยได้เป็นตำนานเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ราคาประมูลของ เกมเนี้ยก็คือน่าจะแพงมากๆเลยนะครับผมโอ้โหผมก็แบบไม่อยากจะปล่อยอ่ะเพราะว่าฟังเสียงเครื่องครับทุกคนดู เสียงเครื่องคือแบบเพราะมากนะครับผมโอ้โหแล้วท่อก็แบบอยู่ข้างๆอ่ะโคตรเฟี้ยวอ่ะทุกคนคือเท่มากนะผมอันนี้เป็นหน้าที่เติมน้ำมันนะเพราะว่าเป็นรถแข่งอะไรอย่างนี้คือรอบเดินเบาคือสุดจัดเลยครับผมอันนี้เป็นรถชื่อผมเองเลยนะครับผมเป็นรถชื่อผมเองเลยไม่ใช่ชื่อคนอื่นแต่อย่างใดนะครับผมหูเฟี้ยวมากนะรถแข่งก็คือเสียงจะคำรามอย่างนี้เลยนะครับผม <laughs> สีเนี่ยผมก็คงจะเอาไว้ประมาณนี้แหละนะผมไม่เปลี่ยนมันนะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เฟี้ยวอยู่แล้วนะครับผม <laughs> เนี่ยคือแบบมัน wide body อะไรมาจากตัว E46 อะเยอะเลยนะครับผมจริงๆแค่แบบเป็น M3 อะผมคิดว่าโป่งมันก็น่าจะ ใหญ่กว่าตัว E46 ธรรมดาแล้วนะครับผมแน่อย่าเพิ่งกดข้ามสำหรับคนที่ไม่มีเวลาฟาร์มเงินแต่อยากมีเงินเยอะๆผมขอแนะนำ Minditems Store ใน map Driveworld จะมี ID ไก่เงินให้คุณเลือกซื้อไม่ว่าจะเป็น 50 ล้าน 70 ล้าน หรือ 100 ล้านก็มีให้คุณเลือกตามใจต้องการหรือจะเป็น map Driving Empire ก็มี ID ให้คุณเลือกมากมายไม่ว่าจะเป็น ID รถไก่เงิน 10 ล้าน 20 ล้าน 30 ล้านและ rate รับฟาร์มเงินอยู่ที่ 1 ล้านต่อ 20 บาทเท่านั้นเองที่สำคัญฟาร์มมือนะครับรับประกันไม่โดนแบนย้อนหลังอย่างแน่นอนใครสนใจสามารถติดต่อได้ทาง Discord ใต้ description วิดีโอนี้ได้เลยแต่ว่าอันนี้เป็นตัวแบบว่า GTR มาอีกอะ what the fuck คือแบบไอ้นี่เลยนะเนี่ยคือโป่งออกมาเยอะพอสมควรนะครับผมเฟี้ยวมากนะคันนี้สวยมากนะครับเป็นตัวคูปนะ2ประตูนะครับผมแล้วก็คันนี้เนี่ยตั้งแต่ได้มานะครับยังไม่ได้ไปแต่งอะไรมันเลยนะครับผมเราก็จะมาแต่งกันในคลิปนี้เลยนะครับผมดูดิว่าอะไรโอ้โหเครื่องล้านหนึ่งเลยอ่ะก็จัดไปดีครับไม่สะทกสะท้านอยู่แล้ว <laughs> นะครับผมโอเค112อันนี้ใส่เป็นเลสไปเลยให้หมดนะครับผมปึ๊บนี่ใส่เป็น supercharge นะฮะ race clutch นะครับโอ้โหกลายเป็น100นะครับผม shift speed นะฮะก็ความเร็วตอนนี้477แล้วนะครับผมแล้วก็ใส่ race brake ไปอีกโอเคเบรกขึ้นมาเป็น100นะฮะแล้วก็ใส่ custom ไปก่อนไม่รู้จะได้เปลี่ยนมันหรือเปล่าแชสซีก็ประมาณนี้นะผมเพื่อการควบคุมที่ดีขึ้นแค่ผม nitro ก็ race nitro เป็น 100% นะฮะในด้านสเปคเนี่ยดีกันเลยทีเดียวนี่บวก1นะดูดิว่าเกียร์อะไรจะดีสุดนะตอนนี้6เกียร์ดีสุดนะครับผม รู้สึกใส่เป็น6เกียร์เนี่ยจะดีที่สุดแล้วนะครับผมขอดูเครื่องอีกสัก1ทีนะโอเค ก็ประมาณนี้นะผมใส่เครื่องเป็น V12 นะฮะ ก็คือสุดยอดที่สุดแล้วนะครับผมแล้วก็ป้ายทะเบียนเนี่ยนะนี่บอกเลยว่าเฟี้ยวเงาะมากๆนะครับเพราะว่าเป็นชื่อผมเองนะครับผมนี่ฟืบว้าดูดินี่สวยกันเลยทีเดียวแล้วก็เรื่องของ body เนี่ยโอ้ก็แต่งได้เยอะนะ <laughs> body kit ดูดิว่าเป็นไงอ๋อมีแบบเป็น diff อะไรอย่างนี้แต่ว่ามันจะไม่รับกับโป่งนะครับผมก็คือเหมือนตัวเฮ้ยอันนี้เป็น Y นะสปอร์ตทึบสต็อกผมว่าสต็อกอะโอเคสุดแล้วนะครับผมเพราะลายมันทับกันมั่วไปหมดเลยตอนนี้นะโอเคผมใส่ลายเป็นอันนี้ไปละ hood ปุ๊บ hood ของตัว Most Wanted เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับผมก็คือสต็อกของมันแหละนะโหตอนนี้คือลายมันทับกันมั่วหมดเลยทุกคนไม่เฟี้ยวเลยอะ
What the fuck เมื่อกี้ผมลืมอัดนะผมลืมอัดต่อโหคลิปนี้คงแบบสั้นนะผมโอ้ลืมอัด What the fuck คืออัดอันนี้คือปิดคลิปไปแล้วนะแบบ test circuit อะไรกันหมดแล้วนะโอเคมาต้อง test ใหม่เลยมา test ใหม่ให้ดูนะครับผมเมื่อกี้คือแบบแต่งอยู่แล้วกดหยุดอัดไปนะครับผมนะคือการแต่งผมเนี่ยนะฮะก็คือตามนั้นเลยนะครับผมไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มมากมายนะฮะแล้วก็สีเนี่ยผมได้เปลี่ยนเป็น metal นะครับผม metal ทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็ดึงให้มันสว่างหน่อยผมเพราะว่า metal มันทำให้สีดูมืดเนื้อผม แล้วก็ exhaust เนี่ยนะครับผมexhaust ยังไม่ได้แต่งอ่ะโชคดีเรามาแต่งกันเลยดีกว่า <laughs> แล้วผมโอเคสี exhaust เนี่ยก็สีน้ำเงินไปเลยทีเดียวนะอันนี้ก็เป็นสีอะไรดีวะ เอาอย่างนี้ดีกว่าแบบแฟนตาซีนิดนึงนะฮะโอเคก็เราแต่งได้เป็นประมาณนี้ผมสีก็ได้อย่างนี้เลยนะฮะ <laughs> นี่ครับผมแล้วก็พวก part เนี่ยผมไม่ใส่พวกเนี่ยพวกโป่งเนี่ยเพราะว่ามันทับไงทุกคนมันทับกับโป่งแรกอยู่นะครับผมก็เลยแบบเอาเป็นสต็อกอย่างเงี้ยแหละดีนะครับผมแล้วก็ล้อเนี่ยผมว่าล้ออย่างเงี้ยคือสวยแล้วนะผมแล้วเราก็มา test ด่าน drag กันเลยดีกว่านะฮะรอบที่2นะครับผม <laughs> ลืมอัดแสดงว่าคลิปเนี่ยจะแบบไม่ยาวมากนะครับผม เพ <laughs> ราะว่าตัดในส่วนของการแต่งไปได้เยอะเลยนะครับผมเดี๋ยวผมชอบนะคันนี้คือสวยมากเลยนะครับผม BMW E46 ใช่ป่ะนะครับผมน่าจะเป็น E46 นะโอเคอันนี้คือผมกดวุฒธรรมดานะแบบไม่ได้ใส่สูตรอะไรเลยครับผมในรอบที่1นะครับผมเดี๋ยวรอบที่2เนี่ยเราจะมาใส่สูตรให้ดูนะครับผมว่าคันนี้มันจะแรงขนาดไหนในเมื่ออยู่ในสูตรนะครับผม <laughs> เค 12.4 นะก็รอบแรกเนี่ยผมได้ 12.3 นะครับผมนะแล้วก็มาเดี๋ยวเราลองมากดสูตรกันดีกว่านะครับผมบางคนก็อาจจะเห็นแล้วว่ากดสูตรเนี่ยได้เท่าไหร่ก็10วิกว่าๆนะแต่ว่าเผื่อมันดีกว่านั้นไงเผื่อมันดีกว่านั้นนะเราจะมากดกันเลยดีกว่ามาผมรอบนี้เราจะกดสูตรกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะผมปุ๊บโอเคโอ้โหติดอันนี้ติดเลยอันนี้ติดเลยนะผมโอเคผมไป500กว่าแล้ว 500แล้วผม500กว่าแล้วนะฮะโอเคฟูบ คือแบบแรงจัดเลย ไป11วินะครับผมก็คือรอบแรกเนี่ยแรงกว่านะเรียกได้ว่ากดสูตรรอบนี้ก็ช้าลงนะครับผมวิหนึ่งกันเลยทีเดียว โอ้โหเยอะนะเฮ้ยไม่ถึงวิ 0.02 นะผมก็เกือบลง10ได้อยู่นะโอเคด่านต่อมาผมเป็น Circuit Race ไหมเราจะเล่นซ้ำดีไหมวะ Downtown Circuit ไปเลยละกันนะครับผม <laughs> จะได้แบบว่าไม่ซ้ำกับรอบที่แล้วนะครับผมแต่ว่าด่าน Around the World เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนว่าจะ test หรือเปล่าครับผมเพราะว่ามันไม่ค่อยแรงนะผมรถมันไม่ค่อยแรงนะมันแรงในกดสูตรนะ <laughs> แต่ว่าถ้านับเป็นปกติมันไม่ค่อยแรงนะโอเค เดี๋ยวผมไปชืบโอเคเลี้ยวไป โอเคดูดิ Downtown Circuit มันจะแบบได้ดีหรือเปล่านะฮะโอเค ด่านนี้ก็ด่านยาวป่ะไม่ยาวมากเนาะน่าจะแบบ2 lap ใช่2 lap ด่านนี้เป็นด่าน2 lap นะครับผมปึ๊บ หุยหุยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่เรื่องของการเลี้ยวเนี่ยโอเคกันเลยทีเดียวนะผมแต่ว่าเรา miss checkpoint ไป1นะครับผมโหหายไปประมาณ 5-6 วินาทีได้นะครับผมในการที่เราพลาดอย่างนั้นนะครับผม <laughs> ชึบโอเคเรียบร้อยใครที่แบบว่าเคยเล่น Need for Speed เนี่ยอาจจะแบบคุ้นมือกับรถคันนี้ครับผม <laughs> คุ้นตาเนี่ยไม่ใช่คุ้นมือนะครับผมเคยเลี้ยวตรงนี้โอ้โหโอเคผมใช้สมาธิหน่อยนึงสมาธิหน่อยนึงปุ๊บโอเค ไปดีครับไปต่อไปต่อ นะก็คือน่าเป็น BMW E46 นะครับผมอยู่ในยุคประมาณปี 2000 นิดๆนะผม <laughs> ในยุคประมาณที่แบบยุคเกิดของเราเลยนะครับผมเกจบไปที่ 59 วินาทีครับผมเล่นแบบชิลๆกันเลยทีเดียวนะนี่ drift ก็ประมาณนี้ผม drift คันนี้ก็เรียกได้ว่าดีเลยทีเดียวนะ drift คันนี้นะครับผมอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าใช้ได้อะเพราะว่ามันเป็นรถ drift ผมแต่ว่าหน้ามันไม่ได้ไวอะไรประมาณนั้นนะหน้าไม่ได้ไวมากนะผม <laughs> คือแบบมันต้องหาจังหวะ drift ดีๆนะผม ปุ๊บเนี่ยนะครับผมประมาณนี้ได้อยู่นะแต่ก็ผม drift ไม่ค่อยเก่งขนาดนั้นนะ <laughs> ใคร drift เก่งก็ลองแบบ หาประมูลเอาไปดูนะแต่ว่าอาจจะหาคนประมูลยากแล้วรถคันนี้เหมือนจะหายากอยู่นะใครมีก็เรียกได้ว่าโชคดีกันเลยทีเดียวแล้วผมเอาไปประมูลได้นะส่วน Around the World เนี่ยผมว่าน่าจะขึ้นหลักแบบ1นาที50หรือว่า2นาทีเลยนะครับผมคันเนี้ย <laughs> โอเคผมใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะผมทุกช่องทางเลยนะฮะและคลิปหน้าใครอยากให้ทำอะไรหรืออยากให้รีวิวรถคันไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างนะครับผมถ้ามีกำลังทรัพย์พอก็ <laughs> จะซื้อมาให้ดูนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a